สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับครูฟิลเหมือนเดิมนะครับ กับโจทย์ปัญหาเศษส่วนเนาะวันนี้ก็เป็นตอนที่สามแล้วนะครับ หลังจากที่นักเรียนเรียนมาแล้วสองคลิปนะครับอ่ะมาดูกันนะครับว่าโจทย์ปัญหาเศษส่วนในตอนที่สามนี้จะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับอ่ะดูตัวอย่างกันนะครับ มาทบทวนความรู้เดิมเนาะเขาบอกว่าแม่แบ่งเงินให้ลูกเศษหนึ่งส่วนหกเศษหนึ่งส่วนหกของเงินที่มีอยู่ แสดงว่าเงินแม่มีทั้งหมดหกส่วนใช่ไหมครับเห็นไหมแบ่งให้ลูกหนึ่งส่วนอ่าเราสามารถวาดภาพได้เป็นอย่างนี้นะครับอ่าเป็นแบบนี้นะครับอ่านี่แบ่งเป็นทั้งหมดหกส่วนเนาะนี่อ่าแม่แบ่งเงินให้ลูกแม่แบ่งเงินให้ลูกเศษหนึ่งส่วนหกแสดงว่าลูกได้เงินอยู่ทั้งหมดหนึ่งส่วนคือตรงนี้นะครับอันนี้เงินลูกได้เนาะแบ่งให้ลูกนะครับแบ่งให้ลูกโอเคไหมครับทันใดนั้นแม่เหลือเงินทั้งหมดห้าส่วนถูกไหมครับเพราะว่าแบ่งให้มีทั้งหมดหกแบ่งให้ลูกหนึ่งส่วนดังนั้นแม่เหลือทั้งหมดห้าส่วนอันนี้จากตรงนี้ถึงตรงนี้คือแม่เหลือเงินโอเคไหมซึ่งมันเท่ากับห้าส่วนโอเคไหมครับดังนั้นจากภาพนี้มันสามารถสื่อความหมายได้อะไรได้บ้างแสดงว่าแม่มีเงินมีเงินเศษหกส่วนหกโอเคไหมเพราะว่ามีทั้งหมดแม่มีเงินเต็มเลยเศษหกส่วนหกนะครับหรือว่าหนึ่งนั่นเองนะครับแบ่งให้ลูกเศษหนึ่งส่วนหกของเงินที่มีอยู่ดังนั้นแม่เหลือเงินคิดยังไงเรารู้ว่าห้าส่วนใช่ไหมครับก็คือเอาหกส่วนหกลบด้วยเศษหนึ่งส่วนหกซึ่งมันเท่ากับเศษห้าส่วนหกของเงินที่มีอยู่อ่ะโอเคไหมอย่างนี้นะครับลองมาดูโจทย์แบบนี้บ้างถ้าสมมติหนูเจอโจทย์แบบนี้จะตอบได้ไหมนะครับนี่เป็นเบื้องต้นเนาะเขาบอกว่าแม่ค้าขายส้มโอได้เศษสองส่วนสามของส้มของที่มีอยู่ส้มโอที่เหลือคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของส้มโอที่มีอยู่เดิมดังนั้นมีทั้งหมดสามส่วนขายไปแล้วสองส่วนดังนั้นก็เหลือเศษหนึ่งส่วนสามเห็นไหมครับของส้มโออ่าที่มีอยู่นะครับเห็นไหมมีทั้งหมดสามส่วนขายไปสองเหลือหนึ่งส่วนนี้นะครับอ่าวันแรกอ่านหนังสือได้เศษเจ็ดส่วนสิบของจำนวนหน้าทั้งหมดนะดังนั้นจำนวนหน้าที่พรยังไม่ได้อ่านคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดอ่าอ่านไปแล้วเจ็ดดังนั้นก็เหลือสามส่วนสิบเห็นไหมครับของจำนวนหน้าทั้งหมด โอเคไหมเพราะว่าอ่านไปแล้วเจ็ดนะครับเหลืออีกสามส่วนนะครับก็เหลือสามส่วนสิบ ของจำนวนทั้งหมดนั่นเองนะครับอันนี้เนาะมาดูโจทย์ปัญหาจริงๆบ้างว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโจทย์ปัญหานี้เขาบอกว่าในฟาร์มแห่งหนึ่งเนี่ยมีไก่ หนึ่งพันสองร้อย ตัวคิดเป็นเศษห้าส่วนแปดของสัตว์ทั้งหมดในฟาร์มฟาร์มแห่งนี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว อ่าแสดงว่าในฟาร์มแห่งนี้นะครับจะแบ่งสัตว์ออกมาเป็นทั้งหมดแปดส่วนถูกถูกต้องไหมครับอ่าลองวาดรูปดูนะครับ สัตว์แห่งฟาร์มแห่งนี้แบ่งสัตว์ออกเป็นทั้งหมดแปดส่วนนะครับ อ่า ตืด นะครับ นี่แบ่งฟาร์มออกเป็นทั้งหมดแปดส่วนนะครับ มีไก่คิดเป็นห้าเศษห้าส่วนแปดแสดงว่าทั้งหมดแปดส่วนเนี่ยมีไก่ทั้งหมด ห้าส่วนโอเคไหมครับก็มีหนึ่ง สอง สามเนาะสี่แล้วก็ห้า อ่าอันนี้คือไก่นะครับทั้งหมดนี่คือไก่ อันนี้คือไก่ ไก่ โอเคไหม ดังนั้นสัตว์ที่เหลือ ก็เหลือกี่ส่วนครับสามส่วนโอเคไหมครับ สัตว์ที่เหลือ นี่คือที่เหลือ อ่า แสดงว่าทั้งหมดอันนี้คือทั้งหมดถูกไหมครับทั้งหมด ทั้งหมด โอเคไหม อ่าลองมาทำดูนะครับเราจะทำยังไงอ่ะหนูมองโจทย์ปุ๊บ ห้าส่วนแปดคือ ไก่ซึ่งไก่เขาบอกว่ามี หนึ่งพันสองร้อย ตัวโอเคไหมห้าส่วนเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย ดังนั้นหนูหาหนึ่งส่วนได้ไหมครับหาได้โดยการเอา หนึ่งพันสองร้อย หารด้วยห้าถูกไหมครับหลังจากนั้นหนูได้หนึ่งส่วนแล้ว ฟาร์มทั้งหมดมันมีเท่าไหร่มีทั้งหมดแปดส่วนดังนั้นหนูก็เอาจำนวนที่หนึ่งส่วนไปคูณด้วยแปดหนูก็จะได้คำตอบอ่ะลองไปทำดูกันเลยนะครับวิธีทำ ทำยังไงเอ่ยขั้นแรกเลยหนูเขียนก่อนนะครับมีสัตว์ทั้งหมดเนาะ อ่ามีสัตว์ทั้งหมด อ่ามีทั้งหมดแปดส่วนก็แสดงว่ามีแปดส่วนแปด โอเคไหมครับ เป็นไก่เนาะ แสดงว่า เป็นไก่ เขาบอกว่าเศษห้าส่วนแปด ของสัตว์ทั้งหมดเนาะ ซึ่งเศษห้าส่วนแปดเนี่ยคิดเป็น หนึ่งพันสองร้อย ตัวถูกไหมครับ เพราะว่าจดให้มา เนาะ อ่ะ ปึ๊บ ได้มาปุ๊บแสดงว่า ห้า สัตว์ ห้าส่วน คิดเป็น หนึ่งพันสองร้อย ตัว ถูกไหมครับ เพราะว่ามีไก่ทั้งหมดห้าส่วน เขาบอกว่า หนึ่งพันสองร้อย ตัว ดังนั้นสัตว์ หนึ่งส่วนเราหาได้ไหมครับ หนึ่งส่วนหาได้ถูกไหมครับ โดยการนำ เอา หนึ่งพันสองร้อย ตั้ง หารด้วย ห้า ถูกไหมครับ ซึ่งมันเท่ากับ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เอ้ย ห้า สอง สิบ ถูกไหมครับ ห้า สอง สิบ นี่ตัว หนึ่งส่วนเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ ตัว อ่ะ ในโจทย์ข้อนี้เขาถามว่าฟาร์มแห่งนี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว ซึ่งสัตว์ทั้งหมดมีทั้งหมด แปด ส่วน อ่ะ ดังนั้นสัตว์ แปด ส่วน คิดเป็น หนึ่งส่วนเท่านี้ แปด ส่วนหนูก็คูณเนาะ แปด คูณกับ สองร้อยสี่สิบ ซึ่งมันเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย แปด คูณ สองร้อยสี่สิบ ซึ่งมันจะเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบ ตัว โอเคไหมครับ ดังนั้นตอบได้เลยนะครับ ดังนั้น สรุปก่อนนะครับ ดังนั้นมีสัตว์ ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ตัว ตอบได้เลยนะครับ ตอบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ตัว โอเคไหม หนูวาดภาพออกมาก่อนนะครับ ก็ดูเนาะว่าสัตว์ทั้งหมด เขาถามสัตว์ทั้งหมด แสดงว่าต้องถาม แปด ส่วน ถูกไหมครับ ห้า ส่วนมี หนึ่งพันสองร้อย ตัว ดังนั้น หนึ่ง ส่วนหาออกมาคือ สองร้อยสี่สิบ แปด ส่วนเท่ากับเท่าไหร่เนาะ เทียบไปจากตัวอย่างเลยนะครับ เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย ตัว เอ้ย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ตัวนะครับ แค่นี้เอง อ่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่าบริษัทแสงทวีรับเหมาสร้างถนนและสร้างถนนเสร็จไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ คิดเป็นเศษสามส่วนเจ็ดของความยาวถนนที่ต้องสร้างบริษัทแห่งนี้ต้องสร้างถนนอีกกี่กิโลเมตรจึงจะแล้วเสร็จ นะครับ อ่ะ สมมุติให้กล่องสี่เหลี่ยมนี้คือถนน ที่เขาต้องสร้าง แล้วแบ่งกล่องสี่เหลี่ยมนี้ออกเป็นทั้งหมด เจ็ด ส่วน อ่ะ สาม สี่ ห้า หก อ่ะ มีหกส่วน อ่ะ มีตรงนี้อีกหนึ่งส่วน นะครับ เจ็ดส่วนยัง เจ็ดส่วนแล้วนะครับ เขาบอกว่าสร้างไปแล้ว นะครับ สามส่วน อ่า สร้างไปแล้วสามส่วนก็คือ หนึ่งส่วน มองไม่เห็นนะครับ หนึ่งส่วน สองส่วน สามส่วนคือตรงนี้ เขียนไหม สร้างไปแล้วสามส่วน อันนี้คือ สร้างเสร็จแล้ว อ่ะดังนั้นเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือทั้งหมดสี่ส่วนใช่ไหมครับอันนี้เหลือ ยังไม่ได้สร้าง ดังนั้นหนูหาหามาแล้วบอกว่าสร้างเสร็จแล้วยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร ซึ่งคิดเป็นสามส่วนทั้งหมดเจ็ดส่วนใช่ไหมครับสามส่วนเท่ากับยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรดังนั้นหนึ่งส่วนหาได้ไหมครับหาได้โดยการเอายี่สิบเอ็ดไปหารสามถูกไหมครับหลังจากนั้นถนนที่สร้างต้องสร้างอีกกี่กิโลเมตรก็คือสร้างอีกสี่ส่วนดังนั้นหนูได้หนึ่งส่วนและหนูก็หาสี่ส่วนได้ไม่ยากหาลองไปทำกันเลยนะครับหาวิธีทำนะครับ อ่า เขาบอกว่า อ่าสร้างถนนเสร็จแล้วเนาะ สร้างถนน ทั้งหมดก่อนก็ได้อ่าทั้งหมด เศษเจ็ดส่วนเจ็ด ถูกไหมครับสร้างหมดเจ็ดส่วนอ่ะสร้างเสร็จแล้ว เศษสามส่วนเจ็ด ของความยาวทั้งหมด ซึ่งคิดเป็น เท่าไหร่เอ่ยยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร อ่ะดังนั้น เหลือที่ต้องสร้าง เท่าไหร่เอ่ยก็เป็นเจ็ดส่วนเจ็ดลบกับเศษสามส่วนเจ็ดดังนั้นจะเท่ากับเศษสี่ส่วนเจ็ด ถูกไหมครับของความยาวทั้งหมด อืม โอเคไหมครับดังนั้นเราก็ลองมาคิดดูนะครับแสดงว่า ความยาว สามส่วนเนาะ คิดเป็น สามส่วนคิดเป็นยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร อ่าความยาวหนึ่งส่วนหาได้ไหมครับหาได้เนาะ ยาว หนึ่งส่วน คิดเป็น ก็ยี่สิบเอ็ดหารสามเท่ากับเจ็ดกิโลเมตร อ่าเขาบอกว่าที่เหลือเหลือเท่าไหร่เหลือสี่ส่วนถูกไหมครับเพราะเป็นสี่ส่วนเจ็ดที่เราคิดมาเนาะความยาว สี่ส่วน คิดเป็น ก็เป็นสี่คูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบแปดกิโลเมตร โอเคไหมครับดังนั้นเราก็ตอบได้แล้วเนาะ ตอบ อ่ะเขียนสรุปก่อนดีกว่านะครับดังนั้นเหลือ ความ ยาว ที่ต้องสร้าง กี่กิโลเมตรนะครับ ยี่สิบแปด กิโลเมตร อ่า นั้นตอบ ก็คือ ยี่สิบแปด กิโลเมตร อ่า โอเคนะครับ อ่า ดูอีกหนึ่งข้อนะครับ อย่างรวดเร็วเนาะ ข้อนี้เขาบอกว่าแม่ค้าซื้อส้มสองชนิดนะครับ เป็นส้มสายน้ำผึ้ง สี่ส่วนเก้านะครับ ของส้มที่ซื้อมาทั้งหมดนะครับ และเป็นส้มโชกุนเนี่ย สี่สิบห้า กิโลกรัม โอเคไหม ส้ม ซื้อส้มมาทั้งหมด เก้า ส่วนนะครับ หนึ่ง แบ่งให้เป็น เก้า ช่องเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบอย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ ซื้อส้มสายน้ำผึ้งมาทั้งหมด สี่ ส่วนนะครับ ซื้อส้มสายน้ำผึ้งทั้งหมด สี่ ส่วน นี่อันนี้คือสายน้ำผึ้งนะครับ สายน้ำผึ้ง โอเคไหมโอเคไหมครับ อันนี้ที่เหลือก็จะเป็นส้มโชกุนเนาะ โชกุนนะครับ ซึ่งโชกุนนี้ถ้าเขาบอกว่า สี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ดังนั้นเหลือซื้อส้มสายน้ำผึ้งมา สี่ ส่วน ดังนั้นโชกุน ห้า ส่วน ใช่ไหมครับ เหลือโชกุนอยู่ ห้า ส่วน ซึ่งมันเท่ากับ สี่สิบห้า อ่ะ ดังนั้นเราสามารถหาทำแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับ วิธีทำนะครับ ทำคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยเนาะ วิธีทำ อ่า แต่โจทย์ข้อนี้นะครับ เขาไม่ได้ถามว่าซื้อมาเท่าไหร่ แต่เขาถามว่ามากกว่าเท่าไหร่ เมื่อหนูได้สองอันนี้มาปุ๊บ หนูก็จับมาลบกันนะครับ แล้วหนูก็จะได้คำตอบเนาะ วิธีทำก็คือซื้อส้มสายน้ำผึ้งมา อ่า ซื้อส้มมาทั้งหมด ทั้งหมด อ่า เศษเก้าส่วนเก้า โอเคไหม ซื้อสายน้ำผึ้งมาโอเคไหมครับ เศษสี่ส่วนเก้านะครับ อ่ะ ของส้มทั้งหมด โอเคไหม ซื้อส้มโชกุนนะครับ เท่าไหร่ ก็ซื้อมาทั้งหมด เก้า ส่วน ดังนั้นซื้อโชกุนมาเศษเก้าส่วนเก้าลบเศษสี่ส่วนเก้า ซึ่งเท่ากับเศษห้าส่วนเก้า คิดเป็น สี่สิบห้า กิโลกรัม ถูกไหมครับ เพราะว่าโจทย์เขาให้มาเนาะ นี่โจทย์เขาให้มาว่า สี่สิบห้า กิโลกรัม นะครับ ดังนั้นเราก็หาแค่ส้มสายน้ำผึ้งเนาะว่าเป็นเท่าไหร่ แล้วเราก็จับมาลบกันนะครับ ดังนั้นแสดงว่า ส้ม ห้า ส่วน คิดเป็น สี่สิบห้า กิโลกรัม โอเคไหมครับ ดังนั้นส้มกี่ส่วน สี่ส่วนใช่ไหมครับ อ้าวหนึ่งส่วนก่อนดี หนึ่งส่วน คิดเป็น หนึ่งส่วนคิดเป็นเท่าไหร่ก็เป็น สี่สิบห้า หารห้าเท่ากับ เก้า กิโลกรัม อ่าโอเคไหม ดังนั้นส้ม สี่ส่วน คิดเป็น ก็จะเป็น เก้าคูณสี่เท่ากับ สามสิบหก กิโลกรัม อ่ะ ดังนั้นส้มสายน้ำผึ้ง ซื้อส้มสายน้ำผึ้งมาเท่าไหร่เอ่ย สามสิบหก กิโลกรัม เห็นไหม โจทย์เขาถามว่าซื้อส้มโชกุนมากกว่าสายน้ำผึ้งเท่าไหร่ หนูก็จับมาลบกันนั้นซื้อ ดังนั้นนะครับ ซื้อส้มโชกุนมากกว่าสายน้ำผึ้ง ก็ สี่สิบห้า ตั้ง ลบด้วย สามสิบหก ซึ่งมันเท่ากับ เก้า กิโลกรัม ตอบได้เลยนะครับ ตอบคือ เก้า กิโลกรัม แค่นี้เอง อ่ะ โอเคไหมครับ ดูให้ดีนะครับ ส่วนใหญ่เนาะ ที่มันจะต่างกันคือ เขาถามอะไรนี่แหละ โอเคไหมครับ เขาถามอะไรนี่แหละ คือสิ่งที่เขาถาม หรือว่าหนูมีวิธีคิดอื่นก็คือ เนี่ย ซื้อส้มโชกุนมา ห้า ส่วนซื้อส้มมา สายน้ำผึ้งมา สี่ส่วนเก้า ใช่ไหมครับ ดังนั้นซื้อส้มสายโชกุนมากกว่าส้มสายน้ำผึ้งก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนเก้า ปึ๊บ ถูกไหม ซื้อส้มมาโชกุนมากกว่าส้มสายน้ำผึ้งเศษหนึ่งส่วนเก้า ดังนั้น หนึ่งส่วนนี้ก็จะเท่ากับ เก้า กิโลกรัมนะครับ หาอย่างนี้ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่เนาะ คลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ